ค่ะเอากับเรื่องของคุณเซบาสเตียนค่ะที่มีปัญหากันเขาโพสต์ข้อความช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมา
ค่ะ
ตัดพ้อเราว่าเหมือนกับมีหนุ่มอื่นนอกใจเขาอะค่ะ
อ๋อค่ะ
มันเป็นยังไงฮะดิวเล่า
จริงๆมันรายละเอียดมันยาวมากเลยอะซึ่งแบบ ซึ่งถ้าจะให้เล่าตอนเนี้ยมันก็คือคงจะยาวมากๆ แต่เอาเป็นว่าตอนเนี้ยคือเราก็กลับมาปกติกันเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แสดงว่าตอนนั้นมันคือการเข้าใจผิดกันถูกไหมดิว
จริงๆอ่ะคือถ้าถามว่าเหตุมันเกิดจากการเข้าใจผิดกัน มันเกิดจากแบบ ประเด็นเล็กๆน้อยๆมาก ซึ่งมันเกิดจากแบบมีคนไปคอมเมนต์อะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งถ้าจะให้พูดคือดิวอยากให้จะเอากรณีดิวเป็นกรณีศึกษาไปเลยก็ได้นะคือเข้าใจไหมว่าแบบ
อ่าอ่า
ค่ะ
คือบางคอมเมนต์ที่โอเคทางคนทางบ้านต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร แล้วก็โอเคอยากสวมวิญญาณความเป็นนักสืบอะเนาะแล้วก็มาคอมเมนต์กันต่างๆนานา มันก็กะอาจทำให้เกิดประเด็นขึ้นได้ ซึ่งดิวอยากจะฝากบอกเลยว่า หลังจากนี้ก็คือใครก็ตามอ่ะถ้ายังไม่รู้เรื่องของใครจริงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งพูดอะไรไว้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
ค่ะ เออ วันนั้นเขาโกรธมากไหมคะ
อะไรนะคะ
เขาโกรธมากไหมคะวันนั้น
โกรธใครคะโกรธ
โกรธเราหรือเปล่าวันนั้น
อ๋อก็ก็คงโกรธแหละก็คงโกรธละค่ะ
โกรธเพราะคอมเมนต์เหรอดิวหรือว่าโกรธเพราะอะไร
ไม่คือดิวว่าเขาอาจจะแบบว่ายังไม่เคยชินกับอะไรตรงนี้เท่าไหร่ไงแล้วก็คือก็คือไปอ่าน แล้วก็โอเค ตัดสินก็คือเข้าใจตามนั้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ดิวแต่บางคนที่เขาเข้าใจผิดแล้วแบบดิวซื้อของขวัญให้คนสองคนอะไรเงี้ย
ก็ได้ไงดิวก็เลยดิวว่าดิวก็เลยรู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเป็นคำว่าเข้าใจผิดทีหลังก็เข้าใจให้ถูกก่อนแล้วค่อยเมนดีกว่าไหม
อาสาเหตุที่พี่ดิวให้ของขวัญเพราะอะไรพี่ดิว
ดิว
อะไรนะคะ
ดิวจะชี้แจงกับส่วนนั้นยังไง
ไอ้ส่วนในรายละเอียดทั้งหมดอะค่ะ ก็เดี๋ยวฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ใน อี พี สองนี้นะคะ จะออก on air วันอาทิตย์นี้ค่ะ เดี๋ยวทุกอย่างจะแบบรายละเอียดแบบ step by step เรื่องราวจะเป็นยังไงจะไปอยู่ใน อี พี สอง ของดิวอริสราเลยนะคะ
จริง อ่ะจริงๆพอข่าวออกมามันก็เราว่าเรานอกใจ
เรานอกใจเหรอ แต่ถ้าเรานอกใจเราคงไม่กลับไปดีกันหรอกตอนนี้
พี่ดิวชี้แจงสถานะกับพี่ไผ่ให้คนอื่นที่แบบเข้าใจผิดให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้เราเป็นอะไรกัน
โอเคสถานะดิวกับพี่ไผ่อะค่ะ ก็คือเป็นคนที่ ก็ คือมันคือความสัมพันธ์ของคนสองคนที่ เลิกลากันไปแล้ว แต่เราก็เลิกลากันไปได้ด้วยดีเนาะซึ่งในในในความสัมพันธ์นั้นนะมันก็จะมีหลายระดับแหละว่าจะดีประมาณไหนหรือดีประมาณไหน แต่ในของดิวกับเขาก็คือก็คือดีมากก็คืออย่างนั้น
คนของเราเขาเขาเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว เข้าใจค่ะเข้าใจเข้าใจเลย จริงๆแล้วเขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วค่ะ
อธิบายนานไหมคะ
ไม่เขาเข้าใจตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว คือหมายความว่าเข้าใจตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนที่จะมีปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ข้อดีคือเขาก็ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยที่แบบไทยจ้าขนาดนั้นเขาก็เลยจะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องอะไรที่ที่เข้าใจกันได้
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมคะ
ตอนเขาโพสต์ตกใจไหมก็ ก็ตกใจนะก็ตกใจค่ะก็ตก
ถือว่าแรงนะที่เขาโพสต์ข้อความ
แรงแหละก็แรงแหละใช่
แต่ของขวัญที่ซื้อเหมือนกันพี่ดิวมีแบบเหมือนแบบเจตนาอะไรเงี้ยทำไมถึงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าอย่างนั้นต้องกลับไปอ่านข่าวก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะของขวัญอ่ะที่ที่ทุกคนเข้าใจว่ามันเป็นของของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนอ่ะเข้าใจกันไปเอง
เรามอบให้ในในฐานะเพื่อน
ใช่แล้วถ้าทุกคนอ่ะถ้าทุกคนดูก็คือตัวพี่ไผ่เองเขาก็ออกมาพูดแล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับดิวถูกไหมคือดิวไม่ได้ดิวอันนั้นดิวไม่ได้เป็นคนให้เลยซึ่งหลังจากเนี้ยคือถ้ามีใครเห็นแบบแหวน Cartier มันก็ต้องเป็นดิวทุกคนเลยใช่ปะโอเค
เราได้ถามแฟนเราไหมว่าทำไมไม่มาถามเราก่อนทำไมตัดสินจากคอมเมนต์
ไม่หรอกเพราะตอนนั้นเราทะเลาะกันเรื่องอื่นอยู่ด้วย
เอาจริงเอาจริงๆเราใช้เวลานานไหมกว่าที่เราจะกลับมากลับมาดีกันอ่ะเราต้องงอเขาหรือว่าอย่างไงไหมดิว
ก็เนี่ยแหละค่ะทุกอย่างนะคะก็จะมาอยู่ใน อี พี สองนะคะของดิวอริสรานะคะในช่อง YouTube ค่ะ
เรื่องตอนนี้กลับมา happy ดีแล้ว
ตอนนี้กลับมา happy ปกติแล้วค่ะเข้าใจ
อ่ะเมื่อวานคือหวานมากค่ะคลิปมี อุ้มกันขึ้นรถ
คือคือในคลิปอะจริงๆแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนแค่คนเดียวถ่าย story เล่นๆเฉยๆไม่ได้แบบไม่ได้หวานอะไรเลยก็คือแค่แกล้งเล่นๆกันเฉยๆอะไรเงี้ยจริงๆมันเป็นแค่บันไดที่ดิวกำลังจะเดินลงแล้วดิวใส่ส้นสูงแค่นั้นเองเขาก็เลย อุ้มแล้วรถมันคือใกล้ๆคือเล่นๆแกล้งๆไม่ไม่ได้มีอะไร
หลายๆคนก็แซวว่าเดินไม่เป็นแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเป็นเจ้า
อะไรนะ
หลายๆคนก็แซวเดินไม่
อันนั้นก็คือเวอร์เกินไปแต่ก็งงคนแซวนะพอหวานก็แซว
เออ เออ
พอมีประเด็นนิดนึงก็หาเรื่องให้ตีกันใหญ่เลยเออดีจังเลย
อืม จริงเป็นไงบ้างกลับมารู้สึกเขาบอกว่าหวานขึ้นกว่าเดิม
ไม่หรอกดิว่าเขาก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นดิว่าดิว่าอ่ะถ้าจะให้พูดตรงๆก็คือ ในคอมเมนต์ต่างๆนานาที่ทำให้พยายามทำให้เราเข้าใจผิดกัน ดิวก็พูดตรงๆว่ามันก็มีข้อดีนะแต่มันไม่ได้ทำให้เราเข้าใจผิดกันแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเข้าใจในไลฟ์สไตล์มากขึ้นเข้าใจในโลกที่ดิวอยู่มากขึ้นว่าโลกที่ดิวอยู่จริงๆแล้วอ่ะ มันก็ค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงเนาะหมายความว่าคือคนมันตัดสินใจตัดสินกันไวมากอ่ะแล้วเขาก็เข้าใจดิวมากขึ้นซึ่งอ่ะก็ไม่ได้อยากโทษใครแต่ก็ขอบคุณละกันเพราะว่ามันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้น
แล้วตอนนี้ happy
ก็ไม่ได้ happy มากหรอกค่ะแต่ก็ happy ดีใช่
ดิวจริงๆกับคนนี้ถ้าย้อนกลับไปอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วฮะที่ที่คบกันคุยกัน
คบกันเท่าไหร่แล้วครับ
คบกันหลักเดือนเองใช่คบกันหลักเดือนแต่คือ
อ๋อหลักเดือน
แต่คือเคยเจอกันตั้งแต่แบบ ปีสองพันสิบเจ็ดคือเจอเคยเจอกันนานมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนของเพื่อน
อะไรที่ทำให้ดิวแบบว่ารู้สึกว่า จะเปิดตัวเขาเพราะว่าก่อนหน้านี้ไอ้ดิวเขาหลายๆคนก็อาจจะไม่เปิดอ่ะแต่คนนี้มาเปิด
จริงๆแล้วดิวไม่ได้กะจะเปิดตัวเลยอ่ะคือก็คือแค่ใช้ชีวิตปกติเลยเฉยๆแค่นี้มากกว่าแต่ก็คือเหมือนกับว่า ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดก็คือใช้ชีวิตปกติแต่ก็คือแบบ มันอาจจะทำให้ใครรู้สึกว่าเราเปิดตัวไงแต่จริงไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้คือเราคบใครเราก็ต้องให้เกียรติเขาอะค่ะ
กับพี่ไผ่เราต้องพูดกับเขาให้เขาสบายใจเรา
ใช่ หมายความว่า
กับพี่ไผ่ที่มันเกิด
พูดกับใครพูดกับพี่ไผ่เหรอ
พี่ดิว
เราดิวต้องพูดกับพี่ไผ่ว่าอะไรกันคะว่าอะไร
เหมือนประมาณว่าแบบขอโทษที่แบบทำให้หลายคนเข้าใจผิด
อ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดขอโทษอะไรกับพี่ไผ่เลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือได้คุยกันเรื่องข่าวแต่พี่ไผ่ก็บอกว่าพี่ไผ่มีสัมภาษณ์เหมือนกันแล้วก็พี่ไผ่ก็ตอบไปแล้วในส่วนของพี่ไผ่ใช่
ดิวกับคนนี้เราประทับใจอะไรในตัวเขา บ้าง
ก็ดิวว่าเขาก็ เขาก็เขาก็เพิ่งมาเจอโลกใบใหม่เนี้ยนะคะแล้วก็ดิวว่า
ค่ะ
เขาก็ให้โอกาสทั้งทั้งดิวด้วยแล้วก็ให้โอกาสเราทั้งคู่ได้แบบ
มัน
work on ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยดิวว่ามันก็คือ
มันตรงสเปคก็ยังไง
ก็ดิวว่ามันทำอะไรด้วยกันก็ได้แล้วก็เข้าใจกันคือเป็นคนคุยได้ คุยคุยด้วยเหตุผลได้คุยง่าย
หลายคนข่าวว่าสายเปย์มากเลยสำหรับ
กับ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้สายเปย์มาก
ก็ก็ปกติละมั้งคะปกติแหละก็ก็แค่ก็ เป็นปกติละมั้งไม่รู้
คือเปย์เป็นปกติไงเลย
ไม่ใช่หมายความว่าหมายความว่าหมายความว่าไม่ได้เปย์หรือว่าไม่ได้ไม่เปย์ดิว่าก็ก็คนมีแฟนเป็นแฟนกันแฟนเราทุกคนก็อยากดูแลเราใช่ไหมไม่ใช่แค่แฟนคนนี้หรอกที่ผ่านมาหรือใครๆทุกคนก็ดูแลดิวดีหมดแหละ
อืม อ่ะดิวกับความที่บอกว่าเหมือนเดิมอีกแล้ว step เดิมก็คือ เลือกพวกแฟนไฮโซอีกแล้วอย่างนี้มีคนวิจารณ์ตลอดเวลา
ก็ ก็เราเป็นผู้หญิงอะเนาะแล้วเราก็ กว่าเราจะมีวันนี้เราก็เหนื่อยอะดิวก็ไม่ได้เลือกใครจากแบบว่าแบบว่าต้องเป็นไฮโซหรือต้องมีเงินหรอกแต่เราก็เลือกใครที่เรามองว่าโอเคเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจหนึ่งแล้วก็คลิกด้วยแล้วก็เหมาะสมกันกับเราแล้วก็อยู่ไปด้วยกันแล้วเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนส่วนเรื่องเงินทองอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือกำไรของชีวิตเราแหละซึ่งซึ่งซึ่งมันก็คือความโชคดีดีกว่า
ดิวเขาชินหรือยังกับการที่แบบเป็นแฟนของดิวอริสรา
เขาไม่ชินเลยเขาไม่ชินเลย
เขาไม่ชินเลย
ต้องอธิบายเยอะไหมคะแบบ
เขายังเขายังบอกเลยว่าถ้าวันนี้มาสัมภาษณ์นักข่าวให้ตอบคำว่า no comment ได้ไหม
อ๋อเขาเขาไม่อยากให้พูดเหรอ
ซึ่งแบบเขา ไม่ใช่เพราะเพราะเขาก็แค่รู้สึกว่าอยากให้มันจบก็คือจบไปแต่เขาก็ไม่ได้รู้ไงแต่เขาก็ค่อยๆปรับตัวอะไร
แต่กับตอนที่มีข่าวเครียดกันไหมคะตัวทางพี่เขาเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เครียดไหม
กับข่าว
เครียดเครียดเครียดเพราะจริงๆแล้วเขาเป็นคนเขาเป็นข่าวแล้วเขาก็ส่งข้อความไปหา เพจใช่ไหมคะเขาส่งข้อความไปหาเพจด้วยว่าให้ลบไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็คงเครียดแหละ
อ่ะอย่างคนที่เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานาในอะไร อยากบอกแล้วเขาไหม
อืมจริงๆแล้วดิวอยากบอกว่าแบบคือ คือ ด้วยนิสัยของดิวเนาะดิวดิวไม่ได้อยากบอกให้ทุกคนต้องปรับเปลี่ยนอะไรแต่ดิวอยากบอกบอกว่าโอเคถ้าเป็นตัวดิว ก่อนที่ดิวจะพูดอะไรหรือก่อนที่ดิวจะแสดงความคิดเห็นอะไรดิวจะไม่ทำอะไรก็ตามส่งส่งไปเพราะว่าผลกระทบนั้นน่ะมันโอเคมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวเราแต่มันจะบ่งบอกให้รู้นะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคน ทำการบ้านดีแค่ไหน
ค่ะ
ฉลาดมากฉลาดน้อยแค่ไหน แล้วเราเป็นคนยังไง
อ่ะ
แล้วแล้วสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เห็นว่าคุณค่าของเราในความเป็นคนอ่ะ มันมีมากน้อยแค่ไหนในการที่แคร์คนอื่นเขา ดังนั้นก็คือคิดก่อนแล้วก็ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่า
อ่ะเห็นเรื่องค่ะเห็นย้อนมาดูทะเลค่ะชุดว่ายน้ำคือแซ่บมากค่ะ
ก็ไปทะเลก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ
อ่ะรอบนี้แบบบอกว่าคือฮามากแซ่บมาก
ก็ก็ใช่ก็ไปทะเลก็เต็มที่ก็ชอบทะเล
ทุกครั้งคือจัดเต็มตลอด
ใช่ค่ะก็ happy
เลือกนานไหมคะชุดแต่ละชุดเลือกนาน
อ่านคอมเมนต์
ไม่ได้เลือกนานเลยค่ะเวลาไปชั้นทริปหนึ่งก็คือแบบเอาไปแบบสิบกว่าชุดอย่างนี้เลยแล้วก็
ฝึกฝนมาไว้ก่อน
แล้วก็โอเค mood ไหนอยากแต่งยังไงก็ใส่อย่างนั้น
อ่ะจริงคุณแฟนเราว่าไงบ้างคะแซ่บตลอด
ก็ไม่ค่อยอยากให้ใส่เท่าไหร่ค่ะ
คือเขาห่วง
แสดงว่าเขาห่วงเขาปรามปราม
ห่วงห่วง ห่วงห่วงใช่
เขาบอกยังไงบ้างคะดิว
อะไรนะคะ
เขาบอกยังไงบ้าง
เขาก็แบบมีบางท่าก็ห้ามทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางท่าก็ห้ามโพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท่าไหนที่ห้ามทำอะคะพี่
ยกขาห้าม แต่ว่างอขาห้าม
รู้สึกไงที่เขาห่วงเรา
เออก็แบบก็บอกว่ามันเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยใช่รูปล่าสุดที่ไปลองข้ามกำแพงที่แบบขาไขว้อะเนี่ยก็บอกว่าห้ามห้ามทำงาน
อย่างนี้เวลาจะโพสต์รูปอะไรต้องส่งให้เขาแบบดูก่อนไหมว่าจะจะ
ไม่ไม่ไม่แต่ก็คือแบบว่าเขาก็แบบจะไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่ในบางท่าที่โพสอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องปรับลุคเพื่อเขาไหมคะลดเซ็กซี่ลง
ก็ถ้าอยากได้อย่างนั้นก็ต้องไปจีบนางเอกอย่ามาจีบนางร้าย
โอเค
ค่ะ
อ่ะ feedback ร้องเพลงค่ะหลายคนชมว่าเสียงเพราะ
อ่ะหลายคนแบบคือฮาว่าเออดิวอริสราเสียงมา
อีเวนต์อีเวนต์หนึ่งเดียวใช่ไหมคะพี่หวานเจี๊ยบอีเวนต์แรกที่ปีหนึ่งรับครั้งหนึ่งอะยังไงคะ
ปีหนึ่งปีแรก
ก็ลองข้ามกำแพงก็มีคนชอบก็ดีใจค่ะ
อย่างนี้คือมีแฝงในยงในยะอะไรไหม
ไม่ได้มีไม่ได้มีฝั่งนัยยะอะไรเลย เพราะว่าจริงๆแล้วในวันนั้นนะคะคือจริงๆแล้วเราเคลียร์กันแล้วด้วยใช่จริงๆแล้วเหตุการณ์มันเกิดไวมาก แล้วเราก็ดีกันไวมาก คือข่าวมันยังไปไม่หมดเลยอ่ะเราก็เข้าใจกันแล้วในเรื่องจริงแล้วอ่ะ
จริงๆถ้าเกิดมีอีเวนต์ติดต่อมาให้ร้องเพลงโชว์งานโอเคไหมคะ
รับไหมคะ
ก็ก็เขินนะแต่ก็ก็ต้องลองดูอะค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
โอเคไหม
ค่ะ
โอเค
อินเสิร์ตก่อน
อินเสิร์ตเลยค่ะ
ดูอินเสิร์ต